เลย
โอ๊ย เอออาบน้ำแน่มื้อนี้อาบน้ำจักเทื่อ
เอา
สอง
อุ้ยอาบน้ำแน่ปะนะอุ้ย
เป็นตายจากหัวเฮ็กเนาะโดดน้ำมา
บ่มาเบิ่งวังหัน
แจกกัน
เลิกบ่
เพิ่นลอยน้ำแข่งกัน
ยังไหนลงไปลูกบ้างไหม
ฮะ
ลูกอยากรู้ว่าทำใดนั่น
มนุษย์กบ
เอาลงและก็ยัง
นี่ล่ะ
ฮึส
โอ้โห บ่ทันจำ
เลิกเกี่ยวอยู่แล้วเพียงเอว
<laughs> บ่แม่นเราเว้าเล่นเราตีลังกาลงอีหลี
เพียงเอวนะ
ใช่นี่คือสะส่วนตัวเลย
เดี๋ยวจะเอาหมอเดี๋ยวจะขูดลงอีกให้มันเพียงอีก
เอาตะปูลง
ฮะ
เอาตะปูลง
บอกขูดลงอีก
โอเค
ขุดลงอีก โอ้ย
ผู้ฝันผู้ฝัน
คนละเงิด
ให้แก้มไปน้ำหนูได้ตัว
<laughs>
เอาของไปนี่
ฮะ
เดี๋ยวสิกลับมาบ่
มีเศร้าเบาอีกไหมอีกอยู่ไหม ตอนกลับไปเบาอีกมาส่งตัว
อืม
โอ้ยเป็นตาตับแตกแท้เฮ็ดจังซั่น
นั่งไปน้ำหญิงแล้วกัน
นอน เอาของไปนี่แหละ
ตอนเต้าไปมา
แม่นบ่
เมื่อ
เราสิเมื่อบ้าน
เอาเมื่อไอ้มาอีกเอาด้วย
อืม
อีขี้ข้ามศรีสะเกษสิ
เส้นคุณไหม
เนี่ยเมื่อ
เห็นไหม
เราจะขี่พาเมือง
มันผ่านนี่ตัว
มันผ่านในผ่านอุบลที่เจ็ด
ผ่านเมือง เมืองกับเขาก็ต้องผ่านเขาแวะมาทางนี้ก็ได้
อืม
<laughs>
มาส่งเราเนี่ย
แม่ แม่มาพี่ก่อน
พ่อ
โอ้ย พอกินข้าวอิ่มแล้วมันติดมันนี่แหละพอได้
กินยังไง
ย่ำ
ถือว่าต้นเลย
<laughs>
เอาเอา
มันจะว่าข้างเก่าเลย
ฮึบ
เอาแม่บีไปใส่บ่
เขายิ้มมาตกน้ำยาก
ไปซื้อกับข้าว
เอาบ่ไปแล้วไปผู้เดียว
โอ้ยมันเหี่ยว ไม่ยังเหี่ยวใช่ไหม
บ่เราบ่ไปนำเด้
ไปหาเงี้ยวใส่น้ำเด้อ
โอ้ย ท้องขาวมาเร็ว มาเร็วสิพัดต้นน้ำเลย
เออลงดูลูก
เบิ่ง
มา
<laughs> หาล้อมัน มันก็ยังตาตะมัก
หนึ่งสองสามเอาแขวออก
<coughs> เอ้ยเป็นฟง ไปแม่ต้องขาวไปแม่ต้องขาว ไปแม่ไปแม่
แค่ที่เขาจะเป็นหมาซอยคน
<laughs>
อันนี้มึงสายตุยนะเล่นนี้เสียนะ
เออ
มานี่ท้องขาว
ไปลงไปแล้วเหรอ
มานี่เลย มานี่มานี่ มันย่ำขี้ดื้อขี้ดื้อนะมานี่ เร็ว
ไป
มาเร็ว
โอ้ยวืด
เอาคือยานบัดนี้อ๋อ
มาเร็ว
แบบใด
เอาคือยังอยู่ทะเลวะมีสระมีแนวอาบน้ำจืดไหมคุณไหม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs>
ที่บอก
เอาลงเอาลง
จืดอย่างดี
เอาไหมเอาไหม
ช่วยด้วย
เออมืดเรื่องคนตกจ้างเลย
จับขา จับหนึ่งสองสาม
ช่วยด้วย ลูกครับ
<laughs>
มามาเร็ว
จับไปจับเออเออ
เออ
อืม
ร้อยน้ำแจ้งวะเนี่ย
เอามาอาบน้ำ
ไปแล้วนั่นยังกัน ไปเดินไป
ลุ่งดิ่งลุ่งดิ่ง
เฮ็ดดีเถอะ
ทำกิ้งลิงกับหมา
อุ้ย
เขาดักแล้วเขาดักแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดยังหมาน่ะนะ
ติดบงติดบง เขาดักแล้ว
เฮ็ดยังหมาน่ะนะ
ใจเย็นใจเย็นเขาเขาจะโยกเออใจเย็นเขาดักแล้วเขาดักแล้ว
โอ้
เออเออเออ
ย
ขามันนั่นเร็ว
ดักมันอยู่หมด ดักอันตรายเรียกว่าดักมัน
การเอาชิมเลี้ยวแท้แล้วเอาอีก
เอาไง้
โอ
หมาเปิดบริสุทธิ์ซะแล้ว
อย่า
หมาเมียใครต้องมาปูดิ
มาพูดแล้ว โอ้ย
มันเป็นกระเทย
โอ้ใจดีว่ะ
ท้องขาว อย่าเมิน
เบ้าอีกไหม
ต้องมารับผิดชอบ
เจ็บบ่
ห้ามท้องก็ใส่มาเฮ็ดเลยเหรอ
โอ้ยคอยดูสิพ่อ
โอ้ย
ต้องมารับผิดชอบแล้ว อ๋อ มา
เกือบใจขาดเลย
ไปจังมุ่งเนี่ย
นี่แล้วจักหน่อยนี่แล้ว
ฮึบ
นี่เหรอ
ไป
เกือบใจขาด
ไป
ลูกเจ้าอยากไปแล้ว
เอากูก็เห็นม้วนไปหนาไปเล็กหน่อยเดี๋ยว
เอา ขึ้นมาทำไม
ไปอาบน้ำก่อน
เออโพดไว้หนีได้นี่
เออโทรศัพท์ไป
เดี๋ยวเวลาเลย
เจ้าที่ละแกน
<laughs> ตาเฮา ฮะ สี่นาที
ไม่บ่ได้
พอดีเลยแม่ย่างไปบุญพอดี
ย่าไปใช้คนจะอาบน้ำอยู่สบู่คนอยู่
เอา
กางเกงใน
พ่อให้แล้วสิ ฮะ
อันนั้น
กางเกงในอิหยัง
อันมุดน้ำ
เออท้ายไปน้ำผุนให้มันปลอดแปดนาที
หัวคอจะได้ของหัน
เออนั่นละจะไปเอาโทรศัพท์อยู่พุ่นเจ้าก็จะขึ้นไปพุ่นคือเก่าตัว
จะอาบน้ำกันตามไป
อันอันไว้น้ำอันมุดน้ำหัวคอยัง
ฮะ
อันผู้นำวัดใจยังก็ วัดใจกันเลยอย่างจังๆนี่ละ อันผู้นำนะ
<laughs> อย่าเสียใจแม่เด้อลูก <laughs> แม่อาบน้ำแล้ว
แต่เบิ่งอยู่ดิ โอ้
<laughs> ไปเสียใจไอ้นนท์
ต้องเอา
<laughs>
โอ้
ไปลูกไปยังยังยังครับแม่
สว่างแท้ อีหลี ยังยังงามเนาะ นับมือให้งามขึ้นงามขึ้นจ้ากว่าเป็นยังไงดอก
ให้แงงให้งาม
แห้งแห้งแห้งงามห้ามแห้งแห้งแห้งงามแห้งงอยแห้งงามแห้งแนว
เออ
เอาอย่าง
มีเสียงยัง
ผู้ใดโตด
เสียงเกือบเสียงเกือบ
บ่แม่น
ผู้ใดโตด
เสียงเกือบ
บาดเดี๋ยวไปรีฟังในคลิปด้วยเนี่ยมันจะยินเสียงอีหลีด้วยเนี่ย
เสียงเกือบเสียงเกือบ
ไอ้แก้มโตด
โอ้เป็น
เอาไอ้อีหลี
ไม่ยาไม่ยิง โอ้ดังแปดไปเลย
โอ้ยคันเสียงตดน่ะดังแห้งกว่านี้
ว้าอัน นี้เป็นแต่ตีสามนะคะ
โอ้กลับมา
อืม
มากลับมาอีกหอดเวลาเก่าละ
เอาบอกดอมา
เออ
วีมองมุดเมีย
คืนที่ประวัติศาสตร์ได้นอนกี่ที่
เอา
โอ้ยอยากไปอะไร
พักผ่อนเต็มที่ โอ้ผู้สาวไหมเลยมันยิ้มหวานดีดีวะ
<laughs> อีวัดช่วยช่วย
ยิ้มหวานจูไว้ช่วย
อืมไปยัง
ใครก็มาว่านอยู่
ฮะ
ไอ้บ่
ห่อกับเขาว โอ้ยอันนี้บ่ได้ห่อเองเด้อป้าดาวบอกให้ห่อ <laughs>
ไปเนี่ยแล้วใช่ไหม
อยากจะเสียน้ำใจเพิ่นเฮาก็ เข้าไปห่อกัน
พ่อผมว่าอี
<laughs>
โอเคอย่างนี้เป็นบ่
แม่นมันก็จะได้ยินหัว
อย่างนี้ปิดประตูกลิบเป็นบ่
เออ เนี่ยอันนี้ บ่ได้ยินเลยหนูนอนหลับ
ลบปิดเลย
ไม่ไหว เนี่ยนี่
เอาหยุดก็หยุดนำบัด
ตอน ตอน
เอาพี่จี้กับมันแล้วด้วย
จีจี้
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 อะไรมันจีจี้รถเฮ
เอาติ
เอาไม่ดีก็ไปโดนได้ปะ
โอ้ยเป็นทางเนาะ
เอ๊ะ
ว่าแม่นเราไปซื้ออันอยู่ศรีสะเกษพุ่นติ
บอกที่อยู่พายุ
เราทำใจไว้เลย
อืม เบอร์
หนูไอออกมาเป็นอะไรสีแดง
ว่า
สีเขียว ไข้ก่อน
เจะน้อยปวดหัวได้เนี่ยครับมันเป็นนี่ยังให้เป็นน้ำมูกเขียวเด้อ โอ้
เพราะว่าหาแม่นไอแบบขึ้นชื่อไหนไอแห้ง ไอแห้งแล้วมันดันแข็ง
เมีย
แม่มันไง
งามอยู่
โอ้
เป็นอย่างมางามแท้
เย็นดี
เอามืองามไปหนาเนาะกี่เขาครับยัง
เขาก็ไปเด็ก
ประเด็กตอนที่ประเด็กฟัก
ทั้งตอนทั้งไฟ
ถึงตอนถึงฟัก
แค่ช่วง
พอกันครับมาแรงคูเมือง
พี่ม้อนไม่ใจ
ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบจังหวัด อุบลราชธานี
เอาก็เลยไปที่วันข้างภาษา
อร่อยไหม
โทรไปหาเราไปหลังเอาไป
รุ่นบอกเลยเอาข้างภาษา
สวัสดีครับ
บรรยากาศ
อืม
กลับมา
อิหยังอ่ะ
บรรยากาศ
ฮะ
การ
โทรไปใส่
เย็นน้ำแข็งกับน้ำเด้อ
โทรหาพี่หมอน
ดีดี
ให้ไม่บีติ
โทรหาพี่หมอน
เดี๋ยวได้ติดสกายแล้วคุณ
โอ้ สั่งไหนน้ำเนี่ย
เอาอะไร
เอากาแฟ
เอาอย่าง
เอา เอาเอสหวานยี่ห้า
ตอนนี้เช้าที่ โค้งมาพอดี ยังงามเลยครับ ยังเจ้ากับง้อมา ไปเรียกว่าไทยพี่น้องเลย
อืม เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลจ้าเอาจากร้านกาแฟยัง เอามาแล้วบอก